ประธานทปอ.ชี้ผู้นำมหาวิทยาลัยในยุคดิจิทัลต้องก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกโฉมสู่มหาวิทยาลัยดิจิทัลด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและวัฒนธรรมองค์กรรวมถึงรูปแบบการทำงานโดยใช้เครื่องมือดิจิทัลมากขึ้น โดยติดกระดุมเม็ดแรกจากพิมพ์เขียวองค์กรเพื่อมองเห็นภาพรวมของมหาวิทยาลัยขณะที่ตัวแทนภาคเอกชนแนะต้องฟังเสียงและปรับตัวตามผู้บริโภคในโลกที่ไม่หยุดนิ่งพร้อมรับมือกับมาตรฐานและการชี้วัดระดับสากลนอกจากนี้ผู้นำมหาวิทยาลัยจะต้องสามารถจูงใจแก่ผู้อื่นสามารถขับเคลื่อนผู้คนและองค์กรมุ่งไปยังเป้าหมายร่วมกันรวมถึงใช้ทักษะของตนเองนำองค์กรให้ผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีต่างๆในการทำงานสามารถบริหารจัดการระบบนิเวศทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทางสถาบันคลังสมองก็ได้พยายามที่จะขับเคลื่อนหรือผลักดันมหาวิทยาลัยเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราแบ่ง ระดับของการพัฒนามาเป็น 4 ระดับด้วยกันตั้งแต่ขั้นต้นเลยก็คือเป็นมหาวิทยาลัยแบบดั้งเดิมใช้กระดาษใช้อะไรต่างๆนะครับจนกระทั่งถึงระดับ 4 ก็หมายความว่า มีความสามารถในการเชื่อมโยงนะฮะใช้ความเป็นดิจิทัลเนี่ยเต็มรูปแบบเลย คราวนี้หลังจากที่เราได้มีการสำรวจมหาวิทยาลัยต่างๆในขั้นต้นในระยะแรกเนี่ยผลก็คือออกมาว่ามหาวิทยาลัยไทยส่วนใหญ่อยู่ในระดับประมาณ2นะครับนั่นก็หมายความว่าเรายังมีช่องทางในการที่จะพัฒนาได้อีกเยอะเลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามภายใต้ ข้อผลสำรวจอันนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพบก็น่าจะชัดมากก็คือความเป็นคือผู้นำนะของแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัล เพราะฉะนั้นอย่างในวันนี้เนี่ยเราก็เลยมองพยายามที่จะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าผู้นำมหาวิทยาลัยที่สามารถจะขับเคลื่อนได้นั้นนะครับควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วก็จะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับในวันนี้เราก็เลยได้ มีการจัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมาครับ
ครับในความร่วมมือของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ หรืออย่างน้อยในสมาชิกของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยทั้ง 36 แห่งนั้นเนี่ยก็จะนำเรื่องของการเป็นสู่ Digital University นะครับเป็นเรื่องสำคัญของการพัฒนามหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เราก็รับทราบว่า โลกดิจิทัลนั้นเนี่ยต้องเข้ามาทดแทนโลกอนาล็อกแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนคงไม่ได้ ฉะนั้น สมาชิกของมหาวิทยาลัยใน ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และนอกสมาชิกก็ด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ ทำงานร่วมกันนะครับ ตั้งแต่การที่เราสามารถ แชร์การดำเนินการทางด้านเอกสารทั้งหลายเนี่ยไปสู่ดิจิทัล อันนี้เป็นการดำเนินงานที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ อันที่2เนี่ยจะพยายาม แชร์ข้อมูลสำคัญของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าเป็นข้อมูลเรื่องของการจัดการศึกษา ข้อมูลเรื่องการ นักศึกษานะครับ ข้อมูลงานวิจัย เพื่อให้เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่สามารถช่วยในการ ปรับเปลี่ยนพัฒนานะครับองค์กร การเป็น Digital University นั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปสู่ Digital Transformation นะครับ ซึ่งจะต้องมีผลผลิตใหม่ๆ มีการบริการใหม่ๆโดยบนพื้นฐานของดิจิทัลนะครับ ถึงจะเป็น Digital Transformation นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะสนับสนุนให้ทุกมหาวิทยาลัยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานในมหาวิทยาลัยของตัวเอง ไปสู่การทำงานในลักษณะที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็เพื่อที่เราจะให้บริการกับผู้ที่มารับบริการของเราก็คือนักศึกษา หรือประชาชนที่มารับบริการของแต่ละสถาบัน ให้ดีขึ้น และภาพรวมของประเทศไทยนะครับ ภายใต้การผลักดันของสถาบันคลังสมอง ที่จะผลักดันให้มหาลัยเป็นมหาลัยดิจิทัลนั้นเนี่ยทำให้ภาพรวมของประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น และทำให้เราสามารถผลิตคนและงานวิจัยที่ตอบโจทย์สังคมและการพัฒนาประเทศมากขึ้นครับ
คือกิจกรรมที่เรา จะจัดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป้าหมายใหญ่ยังอยู่ที่เดิมก็คือเราจะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยทั้งหมดเนี่ยนะครับให้เข้าสู่การเป็น Digital University แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าทุกแห่งคงจะทำได้ยากแต่อย่างน้อยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสักครึ่งหนึ่งนะครับภายใน 5 ปีเนี่ยน่าจะก้าวเข้าไปสู่ขั้นนั้นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของ การพยายามจะพัฒนาผู้นำนะฮะให้มีความเข้าใจของการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเข้าสู่ Digital U แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเราพยายามจะพัฒนาเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการประเมิน หรือมองหรือเขาเรียกว่าวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ว่า ตอนนี้เนี่ยตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วนะครับมีจุดช่องว่างตรงไหนในการที่จะเติมเต็มได้อีกนะครับแล้วเราก็จะทำเขาเรียกว่าเชิงลึกมากขึ้นเริ่มเข้าไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งแต่ละกลุ่มมากขึ้นนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือหรือไปขับเคลื่อนจนกระทั่งประสบความสำเร็จครับ